สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับสมาชิกชาวอสกห เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับข่าวสารที่เกี่ยวกับการทวงหนี้สินนะคะ ทวงอย่างไรให้เป็นมหากาพย์ทวงอย่างไรทำให้งานเข้ากันทั่วหน้าเลย ตอนนี้มีการจับคู่กรณีเยอะมากเลย เพื่อนๆอยู่ทีมไหนกันบ้างนะ สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นร่วมกันได้นะคะ เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สำหรับคนแรกนะคะที่ต้องพูดถึงก็คือคุณลิลลี่เหงียนนั่นเองนะคะ นับจากนี้ไปขอเรียกว่าเป็นคุณลิลลี่กันละกัน คุณลิลลี่นะคะงานเข้าเพราะว่างานนี้เจอแจ้งหมิ่นในวันพรุ่งนี้แน่นอนก็คือวันนี้นะคะ ทนายประมาณเอาด้วยจะมีการฟ้องเพราะมีการ ละเมิดไปถึงลูกสาวนะคะ หรือว่าทนายกิ่งนั่นเอง งานเข้าลิลลี่ซะแล้วหลังจากไปออกรายการโหนกระแสในฐานะของเจ้าหนี้รายหนึ่งของปูมัณฑนา บริษัทยูซัมมิตจ่อแจ้งความหมิ่นประมาททนายประมาณก็เอาด้วยนะ เตรียมที่จะฟ้องให้กับลูกสาว งานเข้าเลยหลังจากที่ได้ไปออกรายการดังของคุณหนุ่ม ในฐานะของเจ้าหนี้ ไปไปมามาผู้คนเนี่ยให้ความสนใจมากกว่าลูกหมีซะอีก ทั้งที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ชี้แจงแล้วนะคะ ว่าทำไมจะต้องออกมาเล่นใหญ่เบอร์นี้ทำไมจะต้องออกมาทวงเงิน พร้อมกับเล่าที่มานะคะว่าได้ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนชักนำมิจฉาชีพมาให้กับทางคุณปูมัณฑนาได้รู้จัก โดยในช่วงหนึ่งของรายการนะระหว่างการสนทนา แต่ละฝ่ายก็ได้หยิบหลักฐานพร้อมกับชี้แจงในมุมของตัวเองอย่างถึงพริกถึงขิง โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งทนายกิ่ง ซึ่งเป็นทนายความของคุณปูกำลังอธิบายถึงเรื่องเงิน 1.7 แสนที่ฝั่งของคุณปู เสนอที่จะคืนให้กับลิลลี่ เพื่อแลกกับการที่ไม่ต้องไปเดินสายออกสื่อ ซึ่งจังหวะนั้นนะคะทางลิลลี่เนี่ยได้ผง สบถถ้อยคำที่ดูรุนแรงนะด้วยความโทสะบอกว่าไม่จริงอย่ามาโกหกนะคะแล้วก็สาดไปด้วยต่อเต่าลอลิง พร้อมกับเล่าถึงรายละเอียดเพิ่มเติมตามที่ได้ปรากฏในรายการเลย หลังจากนั้นในวันที่ 10 นะคะ ก็มาเจอกันที่ช่อง 8 ทนายประมาณ ซึ่งเป็นบิดาของทนายกิ่ง เป็นทนายความของปูมัณฑนา ที่มาร่วมแถลงข่าวก็ได้แจ้งนะคะว่าลิลลี่เหงียน เมื่อวานนี้ไปด่าลูกสาวตน หาว่าลูกสาวตนนั้นโกหกต่อเต่าลอลิงในรายการ ต้องถูกดำเนินคดีที่ด่าทนายกิ่ง แล้วก็ยังไม่พอยังออกมาพิมพ์ต่อใน IG ต่างหาก ถ้าดูข่าวนี้ก็เตรียมตัวกันละกัน อยากดัง อยากออกสื่อ บอกเสียเงิน 670,000 บาทได้ มาออกรายการโหนกระแสก็คุ้มแล้วก็เอา ดังให้เต็มที่ เมื่อผู้สื่อข่าวบอกว่าท้ายรายการลิลลี่ได้ยกมือไหว้ขอโทษไปแล้ว ทนายประมาณชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง ไม่ได้แสดงความรู้สึกขอโทษจากใจจริง เพราะในตอนท้ายก็ยังออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงทางทนายกิ่งอยู่เลย ซึ่งตนเนี่ยเตรียมที่จะดำเนินคดีในส่วนนี้ด้วยในข้อหาของการหมิ่นประมาท ส่วนทางด้านของตัวแทนบริษัทยูซัมมิตนะคะบริษัทการเงิน ที่ได้รับมอบหมายจากปูมัณฑนาแล้วก็หารให้เข้ามารวบรวมและบริหารหนี้สินในส่วนข้อพิพาทนี้ได้เปิดเผย ขอให้เจ้าหนี้มาแสดงตัวกับบริษัท เพราะว่าการเป็นหนี้เราก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว แต่ขอให้เป็นหนี้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนหนี้ที่เป็นดอกเบี้ยผิดกฎหมาย ก็ต้องมีการเจรจา หากคุณหารแล้วก็คุณปูนั้นยินดีที่จะรับผิดชอบ แต่ในกรณีที่ลิลลี่ได้พูดในรายการโหนกระแสว่า บริษัทยูซัมมิตนั้นก็ปยอ บริษัทเราก็จะขอมาเคลียร์ตรงนี้นะ มาไกล่เกลี่ยหนี้ประนีประนอม ซึ่งเหตุนี้เรื่องนี้เนี่ยมันก็กระทบต่อชื่อเสียงของบริษัท ตนในตัวแทนของบริษัทจึงขอเข้าดำเนินคดีนะแจ้งความในข้อหาของการหมิ่นประมาทกับลิลลี่อย่างแน่นอนเลยที่สน.ทองหล่อก็คือไปเจอกันในวันพรุ่งนี้ เรียกได้ว่าจบยากซะแล้วนะคะพอสำหรับมหากาพย์ในการทวงหนี้ระหว่างลูกหมี แล้วก็ลิลลี่ที่เดินหน้าออกรายการในการทวงหนี้ปูมัณฑนา ซึ่งหลังจากที่ฝั่งทางปูได้มีการแถลงออกสื่อ พร้อมกับหารสามี แล้วก็ทนายประมาณ หลังจากเปิดใจในรายการคนดังนั่งเคลียร์เสร็จสิ้น งานนี้นะคะลิลลี่เนี่ยก็อัดคลิปตอบโต้ เดือดลงทาง TikTok ทันทีฟาดแรงนะคะ พูดไม่จริง เล่นละครหากฟ้องก็ยอมติดคุก และตระกูลหิมะทองคำนั้นก็จะไร้ซึ่งเกียรติ โดยลิลลี่ได้เปิดเผยว่าตัวเองนั้นก็ได้นั่งฟัง ก็คิดว่าปูนั้นน่าจะคิดได้ แต่สุดท้ายแล้วก็พูดไม่จริง เกือบจะใจอ่อนแล้ว ถ้าพูดความจริงก็จะให้กำลังใจจะขอโอกาสให้ แต่กลับเล่นละครพูดไม่จริง ลั่นพร้อมจะนำข้อความทั้งหมดที่คุยกันมาโพสต์ให้กับประชาชนได้อ่านดู ส่วนที่บอกว่าเข้าข้างลูกหมี ตนนั้นเข้าข้างความถูกต้อง ปูพูดเหมือนตนเนี่ยเป็นคนที่แย่ ซึ่งตนได้แชทไปขอโทรศัพท์เข้ารายการได้ไหม เพื่อความชัดเจน แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่อนุญาต เพราะปูก็ไม่กล้าที่จะคุย ส่วนหาญก็ไม่โอเค ทนายก็ไม่กล้าคุย ประเด็นร้อนแรงทำไมถึงไม่บริสุทธิ์ใจที่จะคุยกัน นอกจากนี้ก็ยังยอมรับว่าปูทำให้ตัวเองนั้นดัง ถ้าไม่เสียเงินให้ปู ถ้าปูไม่โกหก ตนก็คงไม่ดัง แต่คนเรานั้นทำผิดก็ต้องแก้ไข ถ้าทำแบบนี้มันแย่ ขอที่จะพูดตรงนี้เลย ถ้าเป็นคนดีแล้วถูกรังแก ตนไม่มีเงินเหลือ แต่ปูเนี่ยรู้ว่าตนนั้นมีทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ มีคอนโด มีพลอย ราคาหลายสิบล้าน พร้อมที่จะขาย ซึ่งถ้าปูนั้นจะฟ้องก็ฟ้องเลย ไม่มีปัญญาจ่าย แล้วก็จะไม่ให้สักบาทเดียว นอกจากนี้ลิลลี่ยังได้เปิดเผยอีกด้วยว่า ถ้าวันนี้ไปล้ำเส้นตระกูล หากดวงตาเห็นธรรม ก็ปล่อยผ่านตนไปเถอะ ถ้าตระกูลหิมะทองคำนั้นพร้อมเพรียงที่จะฟ้องร้องตน ตนก็จะยอมติดคุก แล้วการติดคุกนั้นก็จะไม่จ่ายเลยสักบาทหนึ่ง ถ้าฟ้องร้องตระกูลคุณก็จะต้องไร้เกียรติ เสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะการกระทำของคุณเอง วันนี้คุณเจอลิลลี่สไตล์ ตนอยากให้โอกาสปูคนเดียว ส่วนหาญไม่เกี่ยว แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ถ้าหากอยากจะฟ้องก็มาเจอกันในรายการโหนกระแส หรือว่ารายการคนดังนั่งเคลียร์ก็ได้ พูดความจริงต่อหน้าตน เคลียร์กันชัดๆไปเลย ให้ประชาชนได้รู้ ถ้ามุงยอม ก็จะยอมตกนรกให้ตระกูลพวกมุง แต่ถ้ามีการตอเต่าลอลิง เด็กอย่างตูก็จะเป็นแมงเม่าบินเข้าไปในกองไฟ ให้พวกมุงได้เชือด สะใจพวกมุงไปเลย ขอโทษนะ ลิลลี่สไตล์เนี่ยยึดความถูกต้อง พยายามที่จะเป็นคนดีละ แต่ถ้าตูเนี่ยสระเอวก็จะกระชากพวกมุงเนี่ยแหละ ลงไปนรก แล้วก็เจอกัน นอกจากนี้ลิลลี่ยังเปิดเผยด้วยว่าหากสิ่งที่พูดจะทำให้ดังและดับภายในชั่วข้ามคืนนี้ ก็จะยอมรับ ถ้าเป็นดารา แต่สังคมมันตอเต่าลอลิงแบบนี้ก็ขอไม่เป็นซะยังจะดีกว่า งานนี้เดือดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาใช้คำเรียกคุณปูมัณฑนาเนี่ย เรียกว่าเป็น ABCE แล้วก็ตามด้วยชื่อนะคะ ก็คือคุณปูเนี่ยแหละ ABCE ปู ส่วนทนายประมาณนะคะ แล้วก็ลูกสาวนี่ก็คือจ่อรอฟ้อง โอ้โห อันนี้งานนี้ไม่รู้ใครจะอยู่ใครจะไป ยืดเยื้อกันยาวจริงๆสำหรับคดีที่ลูกหมีนางแบบชื่อดังได้แจ้งความปูมัณฑนา โดยคู่กรณีร่วมที่อาจจะแรงกว่าลูกหมีก็คือ ฟาดแรงถึงขั้นประกาศว่าจะยกหนี้หลักแสนให้ แต่จะต้องขอโทษออกสื่อ และหากจะฟ้องตนในข้อหาของการหมิ่นประมาท ตนอาจจะไม่มีจ่ายค่าทนายนะ ก็คงอาจจะต้องไปขายต่อเต่า แล้วก็เอาเงินมาให้ก็แล้วกัน ล่าสุดนะคะ คุณปูก็ได้มาที่ช่อง 8 พร้อมกับสามีแล้วก็ทนายประมาณ มาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ฝ่ายลูกหมีแล้วก็ผู้เสียหายได้เดินสายออกรายการ งานนี้ปูมัณฑนานะคะ ก็ร่ำไห้ต่อหน้าสื่อเลย โดยเผยว่ายอดหนี้จริงๆเนี่ยมันมีแค่ 1.4 ล้านแค่นั้นเองนะ ลูกหมีเนี่ยไม่ได้ลดให้ เพราะว่ามันเป็นมูลค่าหนี้จริงๆ เพียงแค่1,400,000 ไม่ใช่ 2 ล้านบาท น่าเช็คตามที่ได้เป็นข่าว ยืนยันเลยจริงๆว่าแค่นี้ เพราะว่าจากหลักฐานที่มีการโอนไปโอนมา ถ้าบวกลบคูณหารแล้ว ยอดหนี้จริงๆเนี่ยเพียงแค่นี้ ลูกหมีไม่ได้ลดให้ แต่เป็นยอดจริง ไม่รู้ว่าใครมีการมายุยง ให้กลับไปเริ่มต้นที่ 2 ล้านบาท ทั้งๆที่วันนั้นเนี่ยก็คุยกันได้ด้วยดีแล้ว ซึ่งเป็นหนี้ตนเองก็ทราบว่าจะต้องมีการจ่าย ขณะที่ทนายประมาณก็ได้เปิดเผยว่าจ่ายหนี้หมดก็ไม่จบนะ ถ้าไม่มีวิธีเยียวยาก็คงจะต้องเป็นคดี แต่ตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกนะ ในวิธีของการเยียวยา แต่ต่อรองเรื่องเงินให้เลิกพูดเลย หนี้1,400,000 บาทเนี่ยจ่ายแน่ไม่ต้องห่วง ส่วนที่จะบอกว่าไปด้อยค่าเขาในเรื่องของการงานตรงนั้นเนี่ยก็ให้ไปพิสูจน์กันก็แล้วกัน ส่วนลิลลี่เจอแน่นอนเพราะว่าไปด่าลูกความของตนและลูกสาวว่าต่อเต่ากับลอลิง อยากดังนักก็จะจัดให้ การถูกโกงเนี่ยไม่ใช่เหตุผลที่คุณปูจะไม่ชำระหนี้ คุณปูเนี่ยจะชำระครับในราคา1,400,000 นี่คือเงินของคุณลูกหมีที่อยู่กับคุณปู ไม่ใช่2 ล้านบาท จำนวน2 ล้านบาทไม่ใช่หนี้จริง ตามกฎหมายลูกหนี้ต้องชำระเงินเจ้าหนี้ตามมูลหนี้จริง ไม่ใช่ตามสัญญาหรือว่าสิ่งที่เขียน โอ้โห อันนี้จะบอกว่าทนายหัวหมอก็ว่าได้นะ ก็คือพยายามที่จะงัดกระบวนท่าทุกอย่างที่จะสามารถมาหักล้าง หรือว่าจะนำผลประโยชน์ไปหาคุณปูลูกความได้ ทุกวันนี้สังคมได้ถามคุณปูว่าเป็นหนี้ทำไมไม่จ่าย จ่ายจะได้จบ ทัวร์ทุกวันนี้เนี่ย เพราะว่าไม่จ่าย จะออกมาพูดทำไมเยอะแยะ คือคนไม่รู้ไงว่าจ่ายหมดมันก็ไม่จบ ยังจะมีคดีตามมา ที่จะต้องไปขึ้นศาลกันด้วย มันไม่ใช่ว่าการจบคดี ทางปูหาญจะชำระเงิน1,400,000 แน่นอน จ่ายแน่ ไม่ต้องห่วง 100% ส่วนคดีของการหมิ่นประมาททำลายชื่อเสียงจะไกล่เกลี่ยกันได้ยังไง เพราะอะไรยังไม่จ่ายก็เล่นมาด่ามาประจานกันแบบนี้ จะสะดวกจ่ายได้ยังไงในวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ก็ยังคงต้องไกล่เกลี่ยกันอีกนะ ถ้าไม่ลงตัวอีกก็ให้ศาลตัดสินกันละกัน ผมเนี่ยว่าความมาแล้วถึง 40 ปี ไม่เคยเจอการทวงหนี้แบบนี้เลย เป็นหนี้ใครคืนทุกคน แต่ออกมาประจานกันแบบนี้ก็เลยงงๆว่าจะให้คืนยังไง ปูเป็นหนี้ปูก็ต้องจ่าย 1.4 ล้านค่ะ ไม่ใช่ยอดหนี้ที่เขาลดให้นะคะ แต่นี่คือมูลหนี้จริง ในวันนั้นจริงๆเนี่ยกับลูกหมีได้ตกลงกันแล้วว่า การที่เราถามถึงการชดเชยเยียวยาที่เขาให้ครอบครัวเราเสียชื่อเสียง จะชดเชยยังไง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเงินเลย เขาก็บอกว่าเขาจะเดินสายออกรายการขอโทษ พอขอโทษเสร็จก็จะจ่าย 1,400,000 บาท จ่ายก้อนเดียวจบเลยไม่มีผ่อน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับลูกๆของเรา มันก็กระทบถึงลูก เรื่องของการเซ็นสัญญากระดาษเปล่าด้วยความสัตย์จริง เขาส่งสัญญาเงินกู้ เป็นกระดาษเปล่ามาโดยที่ว่าไม่ได้เขียนอะไรเลย เขาบอกเซ็นอย่างเดียว ที่เรายอมเซ็นเพราะมูลหนี้มันไม่ได้เยอะ เราเนี่ยจริงใจและเราก็มีปัญญาจ่ายอยู่แล้ว เรื่องของสัญญาอยากจะให้ลูกหมีไปสาบานว่าเป็นไปตามที่เขาได้พูดจริง
ถ้าผมรู้นะว่าปูติดเงินใครเยอะแยะแบบนี้เนี่ยมาคุยส่วนตัวกันได้นะ แต่นี่ผมไม่ทราบเลย มีแต่ส่งตัวแทนมา ซึ่งผมก็ไม่ทราบไง ว่าลูกหมีมาคุยกับผมเอง เรื่องก็คงจะจบแบบนี้ ถ้าคุณทำธุรกรรมกันเองแล้วไม่ได้บอกอะไรผมไว้บ้างเลย แต่พอมีปัญหาผมก็แสดงความรับผิดชอบไง ลึกๆเนี่ยผมเห็นอยู่แล้วว่าเขาลงทุนทำอะไรของเขา แต่ผมไม่ได้ถาม เพราะผมก็มีงานของผม ถามว่าแล้วอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้คุยกันเหรอ เราคุยนะ แต่เราไม่ได้คุยเรื่องการเงินกัน เพราะเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน
พี่หานไม่ได้รู้เรื่องนี้เลย มันเป็นเรื่องของผู้หญิง กลุ่มแม่ๆที่อยากมีรายได้เพิ่ม พี่หานก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่เขาก็ต้องมาเสียชื่อเสียงไปด้วย ลูกหมีไปบอกนักการเมืองทุกพรรคเลยว่า ปูเมียพี่หานจ่ายเช็คเด้ง ไม่มีเงินจ่าย ปูไม่ได้ไปยืมเงินใคร แต่พี่ลูกหมีเขาอยากให้ยืมเอามาช่วยปล่อยดอก พี่ปูก็มีเพื่อนร่วมลงทุนธุรกิจด้วยกัน แต่ละคนก็อยากให้เรานั้นเอาเงินเขามาปล่อยดอก เพื่อที่จะได้มีรายได้ โต้ว่าถังแตกเหลือเงินในบัญชี 14 บาท โบว่ามีที่ดินโรงพยาบาลมูลค่า 180 ล้าน สามีให้บัตรเครดิตรูดปื๊ดคืนละ 3-4 หมื่นบาทนี่คือเรื่องจริง พร้อมขอโทษครอบครัวของหาน ที่เป็นสะใภ้แล้วทำให้ตระกูลนั้นเสียชื่อเสียง วันนั้นที่ไปทานข้าวกัน คุณกอไก่ก็พยายามที่จะขอเงินพี่ปู คนเพิ่งรู้จักกันก็เลยบอกว่าไม่มีเงินมีแค่ 14 บาท วันรุ่งขึ้นปูโอนเงินคืนเลยทั้งค่าอาหารค่าเน็ตลูก แต่ทำไมเขาไม่บอกว่าปูคืนให้เขาแล้ว ที่ผ่านมาปูเลี้ยงเขาตลอดเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าปูเนี่ยใช้เงินคืนละ 3-5 หมื่นคือเรื่องจริง เพราะว่าพี่หานเนี่ยเขา support พี่ปู เขาให้ credit card เอาไว้ ปูจะทำอะไรจะรูดไปเลี้ยงเพื่อนเขาก็ไม่เคยว่า ปูเป็นพี่ ปูก็ต้องดูแลน้อง ปูไม่ได้ถังแตกค่ะ เรามีที่ดินเป็นลานจอดรถโรงพยาบาลเทพธาริน มูลค่า 180 ล้านบาท ส่วนโรงพยาบาลเทพธารินก็เป็นของน้องชายคุณพ่อพี่หาน เป็นที่ที่พ่อพี่หานนั้นยกให้กับน้องชาย ที่ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของโรงพยาบาล แล้วก็มีที่ดิน 8 ไร่หลังโรงพยาบาล เราก็ทำธุรกิจให้เช่าที่ดิน มีที่ดินอีก 4 ไร่แถวศรีนครินทร์ ตอนนี้เราก็ให้ทางฟู้ดแลนด์เนี่ยเขาเช่าอยู่ มีที่ดินที่คลอง 13 อีกเกือบ100 ไร่ มีที่ดินที่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ คือมีที่ดินเยอะมากเลยนะคะ เรากำลังทำอสังหาริมทรัพย์ เราไม่ได้ถังแตก ปูเนี่ยเป็นสะใภ้ตระกูลหิมะทองคำก็ต้องขอโทษตระกูลหิมะทองคำด้วย ที่เป็นสะใภ้แล้วทำให้ทุกคนเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วยในวงตระกูล โดยในการแถลงครั้งนี้นะคะ คุณปูก็ได้แจ้งว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยเครียดมากๆเลยทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลถึง 6 ครั้ง แล้วก็น้ำหนักลดไปถึง 7 กิโล มหากาพย์อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นบทเรียนให้กับสังคมได้รับทราบเลยว่า ต่อแต่นี้ไปเนี่ยอย่าใจอ่อน อย่าใจอ่อนเด็ดขาดเลยในการที่จะให้ยืมเงินกับใครก็แล้วแต่คุณเห็นไหมคะว่า พอเราเปลี่ยนสถานะมาเป็นรองเขาแล้วก็คือเราให้เงินเขาไปแล้ว เราจะต้องไปกราบการเขาให้เขานั้นจ่ายชำระหนี้เรา อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ตรงประเด็นเน้นจุดเลยนะคะ เรานั้นตกเป็นเบี้ยล่างของเขาไปแล้ว เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะในการทวงหนี้เนี่ยมันก็มีกฎหมายในการคุ้มครองทางลูกหนี้ด้วยซ้ำอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวด ยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยนะคะว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะเราจะไม่ยอมใจอ่อนให้ใครนั้นมายืมเงินอย่างเด็ดขาด อันนี้มีขอไปอ้างถึงทางทนายนิด้าเนาะเขาได้โพสต์เอาไว้ในปี 2019 นะคะบอกว่าเคยบอกมาแล้วหลายครั้ง โพสต์เตือนพวกลูกเพจมาก็หลายหนเขาเป็นหนี้เราก็ส่วนหนึ่งเขาเบี้ยวเราก็ส่วนหนึ่งการโพสต์ประจานนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เจ้าหนี้นั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่าว่าแต่เสี่ยงหมิ่นประมาทเลยเผลอๆจะเข้าพรบในการทวงหนี้โทษฐานประจานการเป็นหนี้ของลูกหนี้อีกด้วยโทษจำคุกสูงสุด5ปียอมความไม่ได้ต่างหากจะเดือดร้อนเอา โพสต์เตือนกันด้วยความหวังดีนะฝากเก็บไว้เป็นความปรารถนาดีเอาไว้ด้วยเป็นทนายความฟ้องมาก็เยอะเป็นฝ่ายถูกฟ้องมาก็แยะ แนะนำทางแก้เวลาที่เจ้าหนี้เขาเป็นหนี้เราแล้วก็ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายแบบถูกกฎหมายมีเพียงแค่2วิธีเท่านั้นก็คือ 1. จ้างทนายยื่นฟ้องคดีต่อศาล 2. ยกหนี้ให้ด้วยการทำทานทำบุญไปนอกนั้นถือได้ว่าเสี่ยงคุกนะซึ่งนี่ก็จำได้นะว่า เราโลดแล่นมาใน Facebook เนี่ยเราก็จะเห็นเลยมีคนโพสต์ประจานกันตลอดเลยนะก็คือด้วยความรู้สึกของเราเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีสิทธิ์โพสต์ทวงเราก็ต้องมีสิทธิ์ในการประจานเหมือนกันนะว่าเฮ้ยเนี่ยเมื่อไหร่จะจ่ายหนี้นะอะไรแบบนี้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราตอกย้ำ เราก็จะต้องจำในบัดนี้เป็นต้นไปก็คือต่อไปนี้อย่าใจอ่อนเพราะคุณเห็นไหมคะว่าหลังจากที่เราตกเป็นเบี้ยล่างเขาแล้วเนี่ย เขาเดินหน้าขยี้เราอย่างเต็มที่เลยแล้วก็หัวหมอใส่เราอีกต่างหากโอ้โหอันนี้เป็นบทเรียนชั้นยอดเยี่ยมเลยหลังจากนี้นะถ้าเกิดว่ามีใครจะมายืมนะคุณยกเรื่องนี้เนี่ยไปฟาดเขาได้เลยก็คือเหมือนกับว่าไม่อยากเป็นแบบทางลูกหมีหรือว่าไม่อยากเป็นแบบลิลลี่อ่ะไม่อยากเป็นแบบคุณอ้อมนะพอรู้สึกมันเจ็บปวดนะเราให้ความช่วยเหลือเขาแต่กลับกลายเป็นว่าเขาเอาเรานั้นมาเป็นเหยื่อ ให้เขานั้นสามารถที่จะฟ้องร้องในคดีการหมิ่นประมาทได้อีกโอ้โหอันนี้เรียกว่าชาวนากับงูเห่าได้ไม่เอ่ย ต่อมานะคะเดี๋ยวเราไปดูการยกตัวอย่างนะคะในคดีเมื่อสักครู่นี้ที่ทนายนิด้าได้โพสต์เตือนอันนี้เป็นคดีเมื่อประมาณ5ปีที่ผ่านมานะคะบอกว่าสาวโวยโพสต์ทวงหนี้นะคะ 30,000 ถูกหมายจับนอน1คืนในคุกฐานของการหมิ่นประมาทลูกหนี้ ในวันที่ 16 มิถุนายนนะคะโลกออนไลน์ได้มีการแชร์เรื่องราวอุทาหรณ์ของเจ้าหนี้หากคิดจะทวงหนี้ผ่านทางด้านโซเชียลนะคะโดย โพสต์ภาพตัวเองผ่านทางด้านห้องขัง โดยบอกเล่าเรื่องราวว่าตนนั้นต้องอยู่ในคุก1วัน1คืนเต็มๆหลังจากที่โดนหมายจับจากตำรวจในข้อหาของการหมิ่นประมาทเนื่องจากการโพสต์ประจานทวงหนี้จำนวนเงิน 30,000 บาท โดยข้อความบอกเล่าได้ระบุว่าในเวลาประมาณ 9 นาฬิกามีเจ้าหน้าที่จากตำรวจภาค 5 ได้โทรมาหาหนูถามว่าคุณ จุดๆๆหรือเปล่า หนูก็ตอบว่าใช่ มีอะไรหรือเปล่าคะ เจ้าหน้าที่ถามว่าคุณรู้หรือเปล่าว่ามีออกหมายจับกุม ก็เลยถามตำรวจกลับไปว่า หมายจับเรื่องอะไรคะ ตำรวจก็ตอบกลับมาว่ามีคนแจ้งหมิ่นประมาทครับ ไม่ทราบว่าชื่อรายละเอียดผู้แจ้ง คุณจุดๆๆได้มีการโพสต์ประจานทวงหนี้ 30,000 บาทหรือเปล่า วันที่มันเดือดร้อน เมียของมันคลอดลูกก็ทักมาขอยืมเงินหนู 30,000 บาท บอกว่าตังไม่พอจ่ายค่าโรงพยาบาล ค่าพยาบาล ค่าใช้จ่ายประมาณ 4-5 หมื่นบาท แต่มันก็มาขอยืมเงินหนู 30,000 บาท ก็ให้ยืม โอนให้ครั้งละ 10,000 บาท เป็นจำนวน 3 ครั้ง รวมเป็นจำนวนเงิน 30,000 บาท เพราะว่าสงสาร และเมียมันก็ไม่มีตังค์ที่จะไปจ่ายค่าคลอด ซึ่งเมียมันเองก็รับรู้ถึงการยืมเงินในครั้งนี้ พอตำรวจเล่าแล้วก็อ่านเนื้อคดีให้ฟัง หนูรู้ทันทีเลยว่ามันคือใคร พอคุยกันได้สักพักหนึ่งก็บอกตำรวจว่าหนูขอดูหมายได้ไหมคะ ตำรวจบอกว่างั้นคุณก็มอบตัวเลยนะครับ หนูก็ตอบไปว่าค่ะ นัดพบกันที่ปตท.ร้านอเมซอนหัวสะพาน เวลา บ่ายโมงครึ่ง ไปมอบตัวแล้วก็ไปที่สถานีตำรวจ เพราะสืบที่จับกุมบอกว่าประกันตัวออกได้เลย ให้ผู้ใหญ่บ้านกับอบต.ไปประกันตัว ซึ่งพี่ๆพ่อแม่ก็วิ่งกันวุ่นวายให้เจ้านายช่วย หนูก็ให้ข้อมูลแล้วก็ประวัติกับตำรวจให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เจ้าของคดีครบเรียบร้อยจนกระทั่งออกมาจากห้องสอบสวนออกมาเสร็จก็รอประกันตัวอยู่ข้างหน้า แต่โชคร้ายนะประกันตัวไม่ได้ ต้องรอเป็นอีกวันหนึ่งในรอบบ่ายที่ศาลได้นอนในคุก1วัน1คืน ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองนั้นจะได้เข้ามาอยู่ในนี้ สรุปประกันตัวไม่ได้ เพราะว่าหนูนั้นหนีหมายศาลปล.คุณพ่อเซ็นรับหมายและก็เคยโทรมาบอกว่ามีหมายของคนนั้นคนนี้ชื่อนั้นชื่อนี้มาที่บ้าน ว่าไปประจานเขาข้อหาในการหมิ่นประมาทเราก็อ๋อ พ่อลูกหนี้นั่นเองก็จบไปเราไม่ได้คิดอะไรเพราะมันแค่1ครั้งที่เราไม่ไป ปกติของการออกหมายจับมันจะต้องมีหมายมาถึง3ครั้ง แต่ถ้าเรานั้นไม่ไปตามนัดก็จะออกหมายจับไม่ได้คิดว่ามันจะมีหมายจับมาเลยและอีกในไม่กี่เดือนลูกหนี้ก็ได้โทรมาหาบอกว่าจะไปถอนแจ้งความให้เพราะว่ามันไปแจ้งความมาไว้แต่ตอนนี้รู้แล้วแหละว่าจะไปถอนแจ้งความหนูก็ฟังมันไม่ได้คิดอะไรอีกละคิดว่าคงจะไปถอนจริงๆกับร้อยเวรเพราะว่าร้อยเวรก็โทรมาเราก็คุยไปตกลงบอกว่าร้อยเวรว่า มันจะไปถอนแจ้งความให้นะเพราะเราเนี่ยทำแต่งานทำแต่งานในค่ำคืนที่อยู่ในคุกยุงก็เยอะเหม็นก็เหม็นสกปรกที่สุดแต่ดีที่ว่ามีพี่ที่คุมเป็นคนรู้จักแล้วก็ช่วยประสานงานให้ตลอดสรุปในตอนเช้า 9 นาฬิกาก็ได้ออกจากห้องขังมารอประกันตัวที่ศาลได้ประกันช่วงบ่ายก็เป็นเสร็จเรียบร้อยประกันออกมา 20,000 บาทแล้วก็นัดเจอกับลูกหนี้ที่มันมาแจ้งในวันที่ 31 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2562 อันนี้ก็คืออุทาหรณ์นะคะที่เราตกใจไม่น้อยเลยนะคือนี่ไม่เคยทราบเลยนะว่ามันจะเป็นลักษณะของการประจานก็คือปัจจุบันเนี้ยคือก็จะมีคนใช้งานผ่านทางด้าน Facebook หรือว่าโซเชียลของตัวเองนะคะในการบอกกล่าวเล่าสิบนั่นแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยทำลักษณะแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าเราเห็นคนอื่นเขาทำกันไงในการที่ว่าโพสต์ฝากถึงนั่นนี่ให้เอาเงินมาจ่ายด้วยนะอย่าให้ต้องประจานนะอย่างงู้นอย่างนี้นะคะเราก็ได้แต่ผ่านมาแล้วก็ผ่านเลยไปแต่ว่าครั้งเนี้ยยอมรับเลยนะว่าพอเรามาเจอลูกหนี้ที่หัวหมอในลักษณะ ทนายลักษณะแบบเนี้ยนะทำให้เรามีความรู้สึกเจ็บใจมากเลยอะเพราะว่าจากการที่เขาแถลงข่าวเนี่ยคือเขาพูดนะว่าเขามีเงินแต่เขายังไม่จ่ายนะหรือว่าแม้กระทั่งจ่ายแล้วก็ยังไม่จบเพราะเดี๋ยวเขาจะฟ้องหมิ่นประมาทต่อ แล้วเขาไม่เข้าใจว่าจะต้องจบลงง่ายๆได้อย่างไรในเมื่อคุณประจานเราคุณทำให้เราเกิดความเสียหายลูกเนี่ยจะต้องอับอายอะไรแบบนี้ทำให้เราคิดอยู่ในใจอะว่าอ้าวแล้วทำไมคุณไม่จ่ายเงินเขาล่ะ คุณจะเหนียวหนี้ทำไม พอคุณเหนียวหนี้เนี่ยเจ้าหนี้เขาก็โมโหเพราะว่ามันเป็นเงินของเขาเขาควรจะได้ใช้ถูกไหมแต่คุณไปเหนียวหนี้ลักษณะแบบนี้ประวิงเวลายื้อเวลาทำให้เขาเนี่ยจะต้องเลือกหนทางที่ไม่อยากจะทำก็คือในการมาโพสต์ผ่านทางด้านโซเชียลให้มีคนตามหาว่าดาราปอปลานั้นคือใครสุดท้ายแล้วคุณก็มาหัวหมอนะคะโดยทนายก็ร่วมด้วยช่วยกันบอกว่า คุณจะเยียวยายังไงไม่ได้อยากได้เป็นเงินนะแต่ว่าจะเยียวยายังไง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเยียวยายังไงแต่ว่าถ้าดูทรงแล้วเนี่ยเราก็เข้าใจว่าเขาก็ต้องการเงินนั่นแหละแต่ก็พูดออกมาในลักษณะที่ว่าโอ้ไม่ได้อยากได้เงินเลยแต่ต้องการกู้ในเรื่องของศักดิ์ศรีกลับคืนมานะคะว่าเนี่ยเขาเสียชื่อเสียงไปนะ ตระกูลของหิมะทองคำเนี่ยมันถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วแต่ต้นตอมันคืออะไรอ่ะก็คือคุณไม่ใช้หนี้ถูกไหมล่ะมันก็เลยทำให้สังคมเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าอ้าวแล้วตกลงแล้วเนี่ยสิทธิ์ของเจ้าหนี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกเงินของเราคืนมาเลยเหรอเรามีสิทธิ์ที่จะต้องทำอะไรได้บ้างอ่ะคือหรือว่าไม่มีเลยเหมือนที่ทนายนิดาได้พูดไงว่ามันมีหนทางอยู่2หนทางถ้าคุณให้เงินเขายืมไปแล้วก็คือ1คือยกให้เขาไปเลยทำทานไป2นะคะก็คือจ้างทนายในการฟ้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมีขอตัด2ทางนี้ไปเลยหลังจากนี้ไม่มีให้ยืมนะคะ ใครที่จะมาพูดว่าเราใจร้ายใจดำเนี่ยหรือว่ายกตัวอย่างสารพัดเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนเอาอุทาหรณ์อันนี้นะคะยกขึ้นไปให้เขาได้ฟังเลยว่าไม่อยากตกเป็นแบบลูกหมีไม่อยากตกเป็นแบบลิลลี่ คิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ตกต่ำนะที่ ทำให้ครั้งหนึ่งเนี่ยได้ไปรู้จักกับเจ้าหนี้ในลักษณะแบบนี้ เราอุตส่าห์สงสารเราอุตส่าห์ให้ความช่วยเหลือแต่กลับกลายเป็นว่าเรากลับถูกทำร้าย กลับกลายเป็นว่าเขาหัวหมอมาเล่นงานเรากลับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เพื่อนๆได้รับฟังข่าวแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างรู้สึกเจ็บใจไหมเคยเจอในลักษณะนี้บ้างหรือเปล่า สามารถมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ข้อมูลกันได้ถ้าคิดว่าข้อมูลอันนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ